richmanshop No1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ BloodStrike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม BloodStrike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง richmanshop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่น AK ให้ดูนะครับ เฮ้ยเพื่อน เอ้ยไม่ใช่ AK ดิ M4
Weapon here.
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ลุยลุย อยู่ตรงโน้น
The safe zone has been redefined.
VS เป็นปืนที่แบบเล่นยากอยู่นะ ผมซื้อปืนก่อน พอดีเลย 6,500 ปืนพร้อมกระสุน อันนี้คือแต่งแบบขึ้นสโคปเร็วนะครับ เอาตรงโน้นนะ อันนี้กำลังไปช่วย ชิปแล้ว ระวัง ที่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นเว้ย โอ้ย ซ้ำก่อน มานี่ดิ โอ้โห มีคนมา น็อกหนึ่ง ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
Loadout airdrop incoming.
เฮ้ย อะไร อุ้ย อ้าวกระสุนหมด โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห จบเลย กระสุนหมด โห เก็บมาก็คิดว่ามีกระสุน ก็ลืมดู นี่อ๋อ ปุ๊บ จะยิงปั๊บ กระสุนหมด เออ ลงมันลงมัน ลงมันลงมันลงมันนะใครมันยิง
Satellite scan in progress.
โอ้โห แล้วไม่เข้ามา เอายิงมันดิ เอาเนี่ย เพื่อน
Taking fire!
หมอช่วยหน่อยหมอ
Weapon here. Healing beacon deployed. Satellite scan in progress.
เออ
Using a bandage. Weapon here.
หาปืนอ่ะ โหเป็นคนโด M4 เราไปปะมานี่มา
Enemy spotted.
หมดยัง
Medic needed.
ไปไหนเนี่ย
Healing beacon deployed. Weapon here.
โอ้ยงงหมดแล้วเนี่ย
Spotted.
เคลียร์ให้
Medic needed.
ปืนที่แล้วเราอ่ะ โอ้ย
Weapon here.
อ๋ออยู่ตรงนู้นนี่เอง เฮ้ยมันนัวเนียอะไรไปเนี่ย
Enemy spotted. Enemy hit.
เอ้าไม่ออกมาอ๋อ ต้องกดตรงนี้ โอ้โห มันแบบกดค้างปล่อยไม่ได้ละ มันต้องกดอีกทีนึง
Using a medic pack.
ไปไหนแล้วอ่ะ เอา M4 กลับคืนมาก่อน M4 อ๋อ Origin เอา Origin ของเราดีกว่า
Weapon here.
เอาของอื่นแล้วคือแบบกระสุนหมด
Using a bandage.
ไปลุย ไปลุยกัน เถอะ
Satellite scan in progress. Head over here.
อันนี้ภารกิจใครเนี่ย
Weapon here.
มีไม่มีอะไรเลย ชุบตัวเองก็ไม่มี สรุป
Spotted.
มันหมดหรือยังตอนนู้นอะ เฮ้ยข้างหน้าก็มี ชั้นสองชั้นสอง
Enemy spotted. Weapon here.
Enemy spotted!
โอ้โห
Enemy spotted!
โอ้โห โอ้โห
Satellite scan in progress.
Using a bandage.
Enemy spotted.
Enemy spotted!
ขึ้นมาเหรอ
Enemy spotted!
Enemy spotted.
หาเพื่อนดีกว่า หาก่อน
Taking fire! Healing beacon deployed.
Enemy spotted! Enemy spotted!
เออ เดี๋ยวมีเสียงคนยิง
Enemy spotted.
นี่แหละน็อกปะ
Enemy spotted!
หายแล้ว ซ้ายมือ
Head to the target!
อะไร
Double kill. Mega kill!
อะไร อะไร วิ่งอะไร ปืนเยอะจริงๆ เอ้ยเรามี UAV ละ
UAV support called in.
ไม่มีเลยค่ายล้าง เต็มหมด
The safe zone has been redefined.
Enemy spotted!
โอ้โห โคตรดูด นี่แบบเคาะได้วะ ที่ไหนอะ เฮ้ยข้างบนมี อยู่บนหัว ขึ้นไปปุ่มออริจิน ตกใจ คิดว่าจะขึ้นไปโผล่แล้วเจอออริจิน
Loadout airdrop incoming.
Enemy hit!
แต่ถ้ายังเป็นชุดได้อยู่นะ
Unstoppable! The safe zone is shifting.
Checkpoint โอ้ยเหลือ20คน ไปไหนแล้ว เอ้า หายไปไหนเร็วเร็ว อ๋อยิงไม่ออก นี่ดักเลยดักเลย ยิงดักเลย เอ้าทำไมมันยิงไม่ออกวะเนี่ย
Wicked sick!
ต้องโยนไปทีแล้วเก็บใหม่ มันชอบบั๊กอะ กดยิงกดยิงไม่ออก อันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะ M4 นะ ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ เล่นไม่เป็นก็จะได้ประมาณนี้แหละ
Safe zone has been redefined. Godlike.
Enemy spotted!
มาดิมาดิ
Using a bandage.
เราต้องออกทางนี้
Enemy spotted!
The safe zone. Godlike.
ใครไม่รู้มายืนอยู่ตรงนี้
Enemy hit.
เก็บของไป
Using a bandage.
มา บุ้ม ไม่ชุบตัวเองเหรอ อ๋อ ยิงไม่โดน
Godlike.
นี่นะ
Spotted. Spotted. Taking fire.
เอ้า
Healing beacon deployed. Using a bandage.
ระเบิดไฟไม่มี
The safe zone has been redefined. Enemy hit.
นี่แน่
Godlike.
ตายซะ
Double kill.
เอ้า อะไร
Godlike. The safe zone.
ไม่ไหวแล้วเว้ย
Godlike.
Enemy spotted! Enemy spotted!
Ultra kill!
เออ
Ultra kill!
มาเข้ามา ยังไม่หมดอีก อ๋อข้างบนหัว ก็ไม่มีนี่หว่า
Enemy spotted!
มาเด้มาเด้
Godlike.
เหมือน <laughs> M4 มันอารมณ์เหมือนแบบว่า ยิ่งยิงยิ่งแรง
Using a bandage.
ยิ่งโดนยิงยิ่งโดนแรงอ่ะ อารมณ์ประมาณเนี้ย
Godlike. The safe zone has been redefined.
ข้างข้างข้าง อะไร อะไรจ๊ะ
Godlike.
สังเกตนะแบบยิ่งคนโดนยิงเท่าไหร่ก็ยิ่งโดนแรงเท่านั้น <laughs> ตรงไหนเพื่อน อะไรยิงเพื่อนผมหมอ ตอนนี้ผมคุมสถานการณ์อยู่นะครับ
Godlike. Healing beacon deployed. Satellite scan in progress.
M4 จ๋ออย่างเจ๋ง ยังมีไหมเนี่ยเฮ้ย ยังไม่หมด
Using a bandage.
มีกี่ตัว อ้าว
Godlike. Double kill. Godlike.
อย่างเอา <laughs> ลองเล่นดูนะทุกคน M4 แต่สำหรับผมว่าผมไม่เล่นดีกว่านะครับ ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องเล่นนะ แต่ถ้าให้เลือกขอไปปืนเดิมนะครับ แต่จริงๆมันก็เล่นได้นะ ปรับใหม่ก็แรงขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ก็ผมก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยแหละ มันก็เลยแบบดูเล่นยากๆนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ